เดี๋ยว เดี๋ยว
ดูแล
อืม ไม่รู้นะ
ใช่
เดี๋ยว
รับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ เลข2โอ้เจ็บเยอะ
เออขายนี่แหละ ขายทะเล เออซื้อเขียน เขียนทางกล้องไว้เลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวทะเล
ไม่มีใครเข้ามาเลย เรียบร้อย ยังไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ เฮ้ยโย
ขายตามที่เขา
ยังไม่มีใครเข้ามา
38 บาทวะ
โอ้
ฮะ อะไรกัน
ไม่มีใครเล่นเลย อยู่คนเดียว
เดี๋ยวทะเล
โอเคค่ะทุกคนสวัสดี ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ปิดนี้ก็ไม่ได้นี่ค่ะ
นะครับทะเล
Hello Hello ทำไมยังไม่มีใครเข้ามา Hello
ทำมาเนี่ย
Hello Hello เข้ามาดู YouTube ตัวเองซะงั้น
ทางนี้เลยเดี๋ยวนี้เมียขาดกันแล้วตรงนี้
ยังไม่มีใครเข้ามาเลย
อะไรเป็นเกียรติไปเนี่ยแค่ถือไม้
เกียรติตรงนี้แหละโอ้ยพ่อไม่เห็นเกียรติแล้วนี่
เดี๋ยวแกทำก็ได้
ไม่ต้องทำเป็นอายเดี๋ยวฉันจะ train ให้เอามาพูดภาษา
25เดือน
อะไรอ่ะ อืม
เอา แต่ไม่ได้กินนะ
เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้
ของแกเราเลยไป
หรือว่า 65ซับจะมีใครเข้ามาเล่น
ของเนี่ยที่พวกโลกเลย
ป่ะเรามา stream Roblox ดีกว่า ไม่เล่น Minecraft แม่งแหละ
เปิดพัดลมในยาของแม่ลูกละ
ครับผม
ครับผมก็ไม่เปิดนะลูก
ดี
ยุงจะกัด
อ่าฮะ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  เออ
กินโค้กอีกแล้ว
เออ
ได้กินแฮมชีสไหมล่ะ
ไม่เลยนะครับผม
นี่
แป๊บนึงนะครับผม
กินแฮมชีสไหม
แป๊บนึง
ปล่อยแม่ถามว่าได้กินแฮมชีสไหม
นี่
ไปยักหน้า
อืม
โอ้ยมดขึ้น
อืม ตื้อตื้อ ตื้อตื้อนี่ไงนี่ 1 4 1 2 8 1 6 5 3 1 4 1 2 8 1 6 3 1 4 1 2 8 1 6 5 3 1 4 1 2 8 1 6 5 3 1 4 1 2 8 1 6 5 3
อันนี้เอากล้องไปให้แล้วนั่น
1 4 1 2 8 1 6 5 3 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 141281653 141281653 141281653 1412813 มาครับอยู่ไหนเฮ้ย มาครับพี่อะ มาครับพี่อยู่ไหนอะ อ๋อ มาครับมาครับมาครับ 141281653